เอาหญ้าเอาฟางให้วัวนะคะ ระวังเนี่ย มันจะเป็นเชือกมัดฟางค่ะ เวลาเราเอาฟางให้วัวเราต้องเก็บออกให้หมด เพราะว่าตัวนี้มันไม่ย่อยค่ะ อยู่ในท้องลูกวัว เห็นไหมนี่ มันจะอยู่ตรงนี้นี่ เวลาเครื่องมันสับ เชือกมันไม่ขาดแล้วมันจะมีปมแบบนี้เยอะๆ เวลาเราเอาไปให้ลูกวัวกิน เราต้องเก็บออกให้หมดนะคะ เวลาเราขยี้ขยี้ เราต้องเอาเชือกมัดฟางพร้อมเอาเศษตัวนี้ออกด้วยนี่ เศษตัวนี้นี่ค่ะ นี่เห็นไหมนี่ ฝั่งนี้ก็มี เห็นไหม เวลามันตัดมันไม่หมด นี่ เขาสับไม่ขาดเนี่ย เห็นไหม มันจะกระจายอยู่ตามฟาง เวลาเรายกไปให้ลูกวัว นี่ เราต้องเก็บออกให้หมดนะคะ มันไม่ใช่ฟาง มันเป็นเชือก นี่เห็นไหมนี่ ตัวนี้เลยนี่ ข้อควรระวังของคนเลี้ยงวัวออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นลูกวัวมันไม่ย่อยนะคะ มันจะอยู่ในท้องลูกวัวนะคะ ลูกวัวจะผอม